สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานวาวัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภาคุณพิชวัฒน์ค่ะ
ปัจจัยพื้นฐานก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้สัญญาเทคนิคตอนนี้เองราคาทองคำเป็นยังไงครับยังคงแกว่งตัวในแบบ sideway แบบนี้ต่อไปแหละครับ
ใช่ค่ะ โดยรวมเนี่ยเรามองว่ายังอยู่ในกรอบนะคะ โดยที่กรอบวันนี้เองอยู่ที่ 1,660 เหรียญจนถึง 1,675 เหรียญนะคะ ก็คือ2กรอบนี้อยากให้ดูไว้เพราะว่าถ้าราคาทองคำเองนะคะ หลุดแนว 1,660 เหรียญแนวต่อไปที่จะลงไปทดสอบแนวเรามองที่ประมาณ 1,635 เหรียญ แต่ว่าถ้าสามารถเบรกที่ 1675 ได้ก็มีโอกาสที่ไปทดสอบใกล้ๆ 1,700 อีกรอบนึงค่ะ
นัยยะสำคัญของการย่อตัวลงมาดูจะมีมากกว่านะคะ เพราะว่าณระดับนี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่า 1,660 จะรับอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ โดยรวมเนี่ยตอนนี้ยังมีแรงเทขายออกมาเหมือนกันนะคุณโสภาเพราะว่าอย่างล่าสุดเองเนี่ยญี่ปุ่นได้มีการอัดฉีดเงินเพิ่มขึ้นมาในระบบใช่ไหมคะอยู่ที่วงเงิน10 ล้านล้านเยนแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวทองคำเลยราคาทองคำแทบจะไม่ได้มีการดีดตัวขึ้นมาเลยดังนั้นเนี่ยก็แนะนำนักลงทุนให้เริ่มระมัดระวังเพราะว่าโอกาสที่จะย่อยังมีอยู่แต่ว่าอย่างเมื่อวานนี้จะเห็นว่าลงไปเทสใกล้ๆ 1,660 ก็ไม่ทะลุเหมือนกันดังนั้นเนี่ยคือณตอนนี้เองคือเราก็มองว่าโอกาสจะเห็นการ rebound ยังมีแต่จุดที่ rebound เนี่ยเรามองแค่ประมาณ 1,675 เท่านั้นมองว่าน่าจะไม่ผ่านแต่ถ้าผ่านก็แนวต่อไปก็น่าจะขึ้นไปใกล้ๆ 1,700 เหรียญอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
สิ้นปีนี้มีโอกาสได้เห็นไหมครับ
คือสิ้นปีนี้เนี่ยโดยรวมเรามองว่า แล้วแต่ว่าจะไปปิดที่จุดเท่าไหร่นะคุณพิรวัตรแต่ว่าแนวรับแรกเนี่ยเรามองที่ 1,660 ซึ่งก็เกือบแตะไปแล้วเมื่อคืนนี้นะคะซึ่งถ้าหลุดเนี่ยแนวต่อไปจะอยู่ที่ประมาณ 1,620 น่าจะเป็นโลที่สุดก่อนที่จะปิดสิ้นปีนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างถ้าราคาทองคำเองไม่หลุด 1,660 โอกาสที่จะขึ้นไปเทสที่ 1,700 มีอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าหลุด 1,660 ลงไปถึงประมาณสัก 1,620 เนี่ยเรามองว่าการที่จะมาเทส 1,700 อีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นช่วงปีหน้าค่ะ
ค่ะ คุณธิภาคะ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตได้จากการเคลื่อนไหวของกรอบราคาทองคำก็คือไม่ได้สนใจเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน ไม่ได้สนใจข่าวที่ออกมา ข่าวที่มีนัยสำคัญที่เป็นนัยบวกกับราคาทองคำราคากลับลงด้วยซ้ำส่วนที่มีนัยยะที่จะกดดันให้ราคาลง ราคากลับขึ้นด้วยซ้ำมันเกิดอะไรขึ้นกับทองคำในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้คะ
คือในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะต้องถ้าเราเข้ามาลงทุน ลงทุนตัวทองคำนะคะอาจจะต้องดูตัวที่เป็นปัจจัยเทคนิคประกอบด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่คุณโสภาบอกก็คือว่าลักษณะของการลงทุนเองแทบจะไม่ได้ตามข่าวตัวไหนเลยนะคะแล้วก็การซื้อขายเนี่ยเราก็มองว่าถึงแม้ว่าจะมีฝั่งที่เป็น physical ในตัวที่เป็นซื้อจริงๆไม่ใช่เพื่อการลงทุนนะคะถึงแม้ว่าจะมีฝั่ง physical เข้ามา support เข้ามามีแรงซื้อแต่ว่าก็ไม่มากนักแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราดูลักษณะน่าจะเป็นการทยอยขายมากกว่าด้วยซ้ำค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสตอนนี้ก็คือน่าจะระมัดระวังที่แถวๆ 1,660 ก่อนนะคะ เพราะว่าแนวที่จะปรับตัวลงไปยังมีโอกาสมากกว่า แล้วก็ลงทุนตอนนี้ยึดกราฟทางเทคนิคน่าจะเป็นสัญญาณแรก
ใช่อาจจะต้องดูเทคนิคใช่ค่ะเพราะว่าณตอนนี้เองคืออย่างในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นได้ว่าก่อนหน้า2สัปดาห์นี้ประมาณสัก2สัปดาห์ก่อนหน้านู้นก็คือว่าจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเองก็ ไม่ได้ตามค่าเงินยูโรเท่าไหร่นะคะแต่ในช่วงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นขึ้นเองน้ำมันขึ้นแต่ว่าตัวราคาทองคำเองกลับปรับตัวลดลงค่าเงินยูโรดีดขึ้นราคาทองคำก็ยังปรับตัวลดลงค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนหน้านี้ใครที่วางแผนลงทุนในทองคำโดยอิงจากเรื่องของปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยทางด้านเทคนิคประกอบกันเนี่ยก็มีโอกาสในการทำกำไรแต่ ต้องยอมรับจริงๆ2สัปดาห์นี้ยากมาก
ข่าวที่ออกมาไม่ได้สะท้อน